Unseen Thailand จังหวัดตราดมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ซัมเมอร์นี้ GwaiGwai มาเที่ยวกับแก๊งนักพากย์จะรีวิวค่าใช้จ่ายและการเดินทางทั้งหมดในคลิปหน้า อ้าว เอ้ยอย่างงงดิก็คลิปนี้จะพาไปเที่ยวเกาะกระดาดก่อน เกาะที่มันมีกวางอยู่ แล้วก็มีแบบเกาะขายหัวเราะที่เหมือนหลุดออกมาจากหนังสือขายหัวเราะเลย เราก็มีต้นมะพร้าวเอนเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงก็ต้องถ่ายรูปกันสักนิดการเดินทางไปก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็แค่นั่งเรือข้ามมาเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ยจะมีรถเขาเรียกว่าอะไรอะรถของชาวบ้านอะรถเหมือนรถขนหมูเหรอเออสักอย่างหนึ่งอะเออแบบเข้าไปก็จะผ่านป่าดงมะพร้าวไปไปถึงก็ต้องเดินอีกหน่อยนึงเดินผ่านทะเลแหวก
ไปแบบสวย
อะใครที่คิดว่าแบบแค่นี้ถึงแล้วยังค่ะยังอีกยาวไกล เกิดคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ข้ามทะเลแหวกมาก็ยังไม่เจอต้องเดินผ่านป่าไปอีกนิดนึงนิดนึงจริง ๆ
ถึงแล้วก็เกาะขายหัวเราะ
ช่วงที่ไปเป็นช่วงบ่าย3ซึ่งน้ำขึ้นแล้ว ถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันก็จะให้ feel แบบ silhouette นิดนึง ใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆก็เดินทางกลับ โดยจะไปรอขึ้นเรือตรงแถวบริเวณที่มีกวางเยอะๆนั่นแหละ ให้ระวังนิดนึงช่วงนี้น้องกวางเขายาวมาก แล้วก็หิวจัดจกขนมจ้านักพากย์อากุ้งไวยสรื่น กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วหนึ่ง